ไปว่ากันชั้นศาล
ผมถามว่าอุทยานตรงนี้หาดสามพระยาใช่ที่ของอุทยานไหม
อันนี้เป็นหลักแนวเขตอุทยานแห่งชาติเขาสามร้อยยอดยืนยันชัดเจนว่าหลักหินเนี่ยหลักที่ปักมาผมเป็นคนมาปักเอง
อ่า
ใครมาปักเองอะต้องพูดได้
อ่า
ก็นี่ไงผมยืนยันว่ามันอยู่ในเขตอุทยาน
25
ไม่ใช่อุปโลกมาปัก
อ่า
มันอยู่ในเขตอุทยานก็ยังไม่เห็นหลักเนี่ย
ต้องของอุทยานแน่ๆ
อ่า นี่คำสั่งใหญ่ฝ่าทิบดีเหรอ
ออกมาแล้วเนี่ย
ใหญ่กว่าเลย
ออกมาตั้งปี63ครับเนี่ย
และใหญ่กว่าทิบดีเปล่า
ไม่ใช่คำสั่งอธิบดี
อ่า
ไม่ใช่หนังสืออธิบดี ไม่ใช่คำสั่งอธิบดี
อ่า
ไม่ใช่หนังสืออธิบดี
ผมแก่
ไม่เป็นไรถ้าผิดก็ฟ้อง
การใช้อำนาจรัฐขอให้ใช้ในทางที่ถูกต้องอย่าบิดเบียนข้อกฎหมายอย่างเช่นอุทยานเนี่ยกรมอุทยานเนี่ยวาง step ออกมาแล้วว่าตรงนี้ไม่อยู่ในเขตอุทยานโดยมีการสร้างระวาง 4933/0642 ทั้งระวางเลยครับเดี๋ยวผมจะเอาแผนที่กับคำสั่งอุทยานให้พี่ดูว่าที่ตรงนี้เมื่อ2 ปีที่แล้วเขาบอกว่าเป็นที่อุทยานผมถามว่า เป็นที่อุทยานตรงไหน ถึงเป็นที่ที่ไม่มีอะไรก็แล้วแต่หรือมีสคหนึ่งก็แล้วแต่ เจ้าที่รัฐไม่สามารถครอบครองโดยปรปักษ์ตามมาตรา 1375 ได้วัดเขาแดง 245 สร้างมาบ้านวัดโรงเรียนเกิดมาก่อนก่อนจะมีวัดต้องมีชาวบ้านก่อนป่าชายเลนประกาศ 2530 ตามมติครม.ถามว่ามติครม.ใช่ข้อกฎหมายไม่ใช่เลยครับ แล้วปี 23 มติครม.สั่งให้ป่าไม้ดำเนินการจำแนกให้เป็นป่าเป็นอุทยานเป็นอะไรป่าชายเลนทำยังวันนี้ ป่าชายเลนยังไม่เคยทำเลยครับ อ้างว่าเดี๋ยวรอผนวกเดี๋ยวจะรอเป็นพระราชกฤษฎีกาพระราชกฤษฎีกาตามมาตรา 18 ไม่มีเลยครับไม่เคยทำเลยแต่ว่าขั้นตอนการออกโฉนดชาวบ้านไปออกที่ดินเขาต้องถามอยู่ในเขตอุทยานหรือไม่อันนี้ก็อยู่คาบเกี่ยวเดี๋ยวดูให้เดี๋ยวปรึกษากรมปรึกษา10 กว่าปีแล้วไม่เคยได้เลยโดยเฉพาะป่าชายเลนเนี่ยผมถามหนังสือมาตั้งแต่ปี 63ไม่เคยตอบผมสักฉบับหนึ่ง มึงเป็นเจ้าที่รัฐได้ไงผมถาม
ย้อนเหตุการณ์ 4 พฤศจิกายน 2568 ทีมชุดเฉพาะกิจกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ได้รับมอบหมายจากนายสุชาติชมกลิ่น รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม นำโดยพลตำรวจตรีนันทชาติสุภมงคลที่ปรึกษารัฐมนตรี ลงพื้นที่ตรวจสอบหาดสามพระยา หลังได้รับรายงานว่ามีการนำรถแบ็คโฮเข้าขุดร่องน้ำในเขตพื้นที่ชุ่มน้ำของอุทยาน
เหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นจากชาวบ้านกลุ่มหนึ่งซึ่งเขาเห็นพฤติกรรมไม่ชอบเขาก็เลยร้องไปว่ามีแมคโครมาขุดน้ำพองน้ำออกแล้วก็จะออกเอกสารสิทธิ์ซึ่งมีคนหนึ่งที่จะออกเอกสารเขาก็โวยวายโวยวายเขาบอกเขาซื้อที่ดินมาถูกต้องอย่างนู้นอย่างนี้แล้วที่ดินตรงนี้มันเป็นเอกสารสิทธิ์เขาจะออกผมก็เลยบอกว่าที่ดินตรงกล่าวเนี่ยมันเป็นเส้น25และ09เขาก็บอกว่า25ยกเลิกไปแล้วพระราชกฤษฎีกาที่ประกาศ09เป็นพื้นที่ทางบก25เนี่ยประกาศทางทะเลและเกาะแล้วก็เป็นพื้นที่ที่เป็นชุ่มน้ำ
ปฏิบัติการครั้งนี้มีเจ้าหน้าที่จากหน่วยงาน 3 กรม ได้แก่กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช กรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่ง กรมป่าไม้ ร่วมกับฝ่ายตำรวจและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ลงพื้นที่เข้าตรวจสอบข้อเท็จจริง โดยมีกลุ่มเอกชน บุคคลภายนอกที่อ้างสิทธิครอบครองใช้ประโยชน์จากพื้นที่หาดสามพระยา ซึ่งเป็นพื้นที่ชุ่มน้ำทับซ้อนกับเขตอุทยาน รวมตัวกันส่งเสียงประท้วง เพราะคิดว่ารัฐจะมายึดพื้นที่ที่อ้างมีสิทธิครอบครอง งานนี้หัวหน้าอุทยานเขา300ยอด ซึ่งอยู่ในฐานะผู้ดูแลพื้นที่ถูกตั้งข้อสังเกตว่ามีการเอื้อประโยชน์หรือไม่ เสียงคำถามเริ่มดังขึ้น ใครอยู่เบื้องหลัง ใครอนุญาตให้ขุด และใครได้ประโยชน์จากน้ำที่หายไป
พอตรวจสอบปั๊บเนี่ยผมบอกว่าพื้นที่ตรงนี้มันอยู่ในเขต25อยู่ในหลักเขต25แล้วก็ปี09แล้วก็เป็นพื้นที่ของชุ่มน้ำทางทะเลและชายฝั่งควบคู่กันทั้งหมดมันก็ไม่มีอะไรเลยพอมาตรวจสอบปั๊บเป็นการพร่องน้ำเนี่ยมันเป็นการปฏิบัติหน้าที่โดยไม่ชอบของพนักงานเจ้าที่
หลักเนี้ย
เอา
ใช้25แล้วทำไมไม่ใช้09
ก็มาประกาศ2 ครั้งพี่ตี
แล้วทำไมพูดครั้งเดียว
เขายกเลิกตั้ง63
ดูนี่
ดูหนังสือ
13ระวัง ไม่ใช่พูดอะไรดีๆ
63มันยกเลิกไปแล้วเส้นปะเป็นเส้นสมมุติ
นี่คำสั่งใหญ่ฝ่าทิบดี
ออกมาแล้วเนี่ย
ใหญ่ฝ่าเลย
ออกมาตั้งปี63ครับเนี่ย
ไม่ใช่คำสั่งอธิบดี
แล้วใหญ่ฝ่าทิบดีเปล่า
นี่ไม่ใช่หนังสืออธิบดี
แล้วเข้าไปดูว่าเป็นคำสั่งอธิบดีที่แกพูดไหม
ที่สำนักผู้อำนวยการสำนักพื้นที่อนุรักษ์ที่3สาขาเพชรบุรี
ก็ต้องคัดมาเพราะผมขอคัด คำสั่งที่ดินต้องไปอยู่ที่ที่ดิน เพราะคำสั่งไปอยู่ที่จังหวัด
หนังสือมันเวียนทั่วหมดจะถามว่าทำไมอุทยานไม่รู้รู้แต่แกล้งไม่รู้
เอาละแวกนี้ทั้งหมดก็ประมาณ400 ไร่ที่ออกโฉนดไม่ได้
แล้วที่ออกเอกสารออกโฉนดไม่ได้แล้วทำไมถึงได้มีการขุดเพราะมันยังไม่ได้ชัดเจนการออกเลย
ก็มันออกแค่ขุดนี่มาตรวจสอบเรื่องแหล่งน้ำ
ไม่ได้
นะและให้น้ำท่วมเงี้ยทำมากินได้ไหม
ใช้ข้อ บิดเบียนข้อกฎหมายมาตลอด
ไปปิดทางน้ำ
ไม่หมายถึงว่าพื้นที่นี้มันยังออกโฉนดไม่ได้แต่ทำไมถึงมีการขุดมันยังไม่ได้เป็นของใคร
ก็ระบายน้ำออกเพราะนั่นคือรางวัดไม่ได้
อ๋อเป็นการขุดเพื่อระบายน้ำออก
เราระบายน้ำออกเพื่อจะรางวัด ก็จะรางวัดได้ยังไงเมื่อที่ลุ่มน้ำ
แต่ว่ามันยังไม่มีว่าเป็นของใครเลยทำไมถึง
อ่ะก็มีไงก็ของผมอ่ะ
แต่มันยังไม่มีเอกสารออกเป็นสิทธิ์
ยังไม่มีเอกสาร
แล้วทำไมถึงอ้างเป็น
คือเป็นความมั่นใจปากเปล่าถูกไหม
ผมมั่นใจ 100% ไม่ใช่อุทยานไม่ใช่ป่าชายเลนถ้าบุกรุกจับผม
แล้วทำไมถึงกล้าเอารถแบ็คโฮเข้ามาคะ
ก็ไม่ใช่ที่ป่าชายเลนไม่ใช่ที่อุทยานไงล่ะ
แต่มันก็ยังไม่เป็นที่พื้นที่ของใคร
ยังไม่มีก็ที่ของผมไงล่ะไอ้ถ้าผมไปเอาน้ำออกหลังวัดได้ไหม
แต่ว่า
แล้วเราประสานอุทยานไหมครับที่จะให้เป็นร่องน้ำไป
ก็บอกแล้วไม่ใช่อุทยาน
ไม่ใช่อยู่ที่อุทยานไง
แล้วก็ไม่ใช่ป่าชายเลน
ไม่ใช่หมายถึงว่าตรงร่องที่มันไปเชื่อมกับของอุทยานไงมันจะมีน้ำร่องน้ำไปเชื่อมไง
ลองไอ้ตรงนั้นก็ไม่ใช่อุทยาน
นั้นก็ไม่ใช่อุทยานครับ
นี่ยังฟ้องร้องศาลกันอีก
ผมจะบอกได้เลยว่าไม่ใช่อุทยาน
ตรงนั้นก็ไม่ใช่อุทยานไม่ใช่
ไม่ได้อยู่ในตารางนิ้วหนึ่ง
ผมจะถามว่าวนนี่
เขาใช้คำว่าครอบครองทำกินใช่ไหมครับเพราะตั้งสมัยก่อนออกไม่ได้เพราะอุทยานชี้อย่างเงี้ยป่าชายเลนชี้อย่างเงี้ยหมดทุกคนไม่มีเขตอ่ะ
แล้วทำมากินได้ไหมลองไปจับ
แล้วชาวบ้านทำไงอ่ะ
สรุปแล้วที่มาซื้อเนี่ยเสานี้มันมีหรือยังครับที่เรามาซื้อ
มี
แต่
ไม่เคยออก
มีเสานี้อยู่แล้ว
นี่มันก็เข้าข้อกฎหมาย
ครับ
ก่อนหน้าที่จะมาซื้อก็คือมีเสา
เจ้าที่รัฐเนี่ย
ครับ
นี้อยู่แล้ว
มีอยู่แล้ว
แล้วงั้นสจก็รู้ดีว่ามันเป็นที่อุทยานอ่ะ
น่ะอุทยานนี่ก็พูดปีล่ะ
ก็เขาบอกปี
25ขอใช้เส้นอะไร09เอ๊ะ ทำไมไม่พูดถึง หัวหน้า อะไรเนี่ยกี้ได้พูดทำไมไม่พูดถึง 09อ่ะ
หลักฐานฟังหน่อย กฎหมายเขาใช้ปี 09ครับ
ไปเปิดกฎหมายดู ขอยกเลิกแล้วก็ใช้เส้นปะแล้วก็บอกว่าอุทยาน
ครับ
ทำไมไม่พูดถึง09 ป่าชายเลนมันมีที่ไหน
ผมถาม
ป่าชายเลนเรื่องสมมุติครับ
ล่ะ โอ้โธ่
เขาคลอดปีไหนยังไม่รู้เลยเอาจริงๆเลย
เขามีหลักฐานว่าเขาเป็นป่าชายเลนเขามีหลักฐาน
ไหนตรงไหนป่าชายเลนก็ผมว่าให้เรียกป่าชายเลนมาสิ
เนี่ยจะได้ทีเดียวเลยเนี่ยจะได้ทีเดียวเลย
ตรงไหนที่ของป่าชายเลนปักป้ายเลย
ป่าชายเลนตรงไหนบางปู
ป่าชายเลนอยู่ไหนอะ
มาดิ
มีการส่งมอบป่าเลนบางปู
ป่าชายเลนอยู่ไหนล่ะ
บางพานมีผู้น้ำเค็ม ที่อื่นเขามีกันทั้งหมด
เรียกมาเรียกป่าชายเลนมา
การใช้อำนาจรัฐเนี่ยเขาประกาศปี09ประกาศมาชัดเจนแล้วมีหนังสือเวียนชัดเจนแล้ว ท่านยังไม่ใช้อีกว่าปี25ปี25คือเส้นปะครับเส้นปะคือเส้นสมมุติ แล้วเขาให้ทำ
ประชาพิจารณ์
เขารอทำประชาพิจารณ์
กรมมีหนังสือมาแล้ว
เขา อ้างว่าจะผนวกอย่างเดียวแต่มันผนวกไม่ได้หรอกครับเพราะว่า กรมมีหนังสือมาตั้งแต่ปี62ถ้าผนวกปั๊บเนี่ยชาวบ้านรู้ชาวบ้านจะไม่ยอมตัวเองเสียสิทธิ์เหมือนแต่ว่า ไปขายผ้าเอาหน้ารอด ก็เลยไม่ทำซะเลย ปิดไว้เพื่อจะใช้25เหมือนเดิม แต่เขายกเลิกไปแล้ว25
คือ
ฝากถามกรมด้วยเลยนะครับว่า25ยกเลิกไปยัง ใช้กฎหมายตัวไหน
แค่นั้นเองเราไม่ต้องมาเถียงกันหรอก
ไม่ต้องมาเถียงว่า09 25อันนี้มันสมัยพระเจ้าเตาแล้ว ผมยึดตามกรมครับ ผมไม่ยึดตามว่า09หรืออะไร
ผมยึดตามกฎหมาย
กรมก็สั่งมาว่าให้ดำเนินการเส้นปะคือเส้นสมมุติ เส้นจริงคือเส้นทึบตรงนี้มัน25เนี่ยมันใช้ไม่ได้มันยกเลิกไปแล้ว
คือเส้น25เนี่ยเขาเสนอไปที่กรมแล้วกรมอุทยานเสนอที่กรมแล้ว แต่ขอผนวก แต่กรมมีหนังสือตอบมาตั้งปี 62 ว่าผนวกไม่ได้ต้องทำสัญญาจากชาวบ้านเพราะฉะนั้นเส้น25ก็คือไม่ได้ใช้แล้วคุณจะมาอ้างสองเนี่ย
นี่ก็ยังอ้าง 25อยู่เลย
หนังสือมีครับหนังสือปี 62 ก็มีที่กรมตอบกลับมา
อันนี้ถือว่าเป็นเจ้าที่รัฐที่โกหกมากนะ
แต่เขาไม่กล้าพูดให้ชาวบ้านรู้
ไม่ได้ใช้ข้อกฎหมายนะอย่างเงี้ย
อ่าฮะ
จริงๆทั้งสองอย่างเนี่ยเป็นพระราชกฤษฎีกาที่ออกมาทั้งคู่นะครับไม่ได้มีอันใดอันหนึ่งยกเลิกอันใดอันหนึ่ง 09 ไม่ได้ยกเลิก25 25ยกเลิก09ตรงนี้มันเป็นพื้นที่ที่เป็นป่า ซึ่งเราจะต้องพิสูจน์ให้ได้ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นหรือคนที่เข้ามาอยู่ในพื้นที่เนี่ยเป็นการบุกรุกไหม เดี๋ยวทางชุด ของเราเนี่ย3กรมนะครับไม่ว่าจะเป็นกรมอุทยานกรมป่าไม้แล้วกรมทะเลและชายฝั่งเนี่ยจะเป็นผู้เสียหายร่วมกันในการแจ้งความแล้วตรงนี้มันเป็นที่ชุ่มน้ำตรงนี้เป็นระบบนิเวศวิทยาที่ดีมากนะครับแห่งหนึ่งของประเทศไทยอันดับที่11มั้งหรือไงเนี่ยถ้าจำไม่ผิดเนี่ย นกย้ายถิ่นนกท้องถิ่นก็มาที่นี่กันครับแต่ขณะนี้เนี่ยมันมีขบวนการที่เอาน้ำออกโดยเจ้าหน้าที่ของรัฐร่วมมือด้วยหรือไม่ก็ตามน้ำมันแห้งลงน้ำมันไหลออกมาทางปากทะเลเนี่ยไหลออกไปตลอดเวลา จากน้ำเต็มๆเนี่ยนะครับก่อนที่มาเนี่ยผมใช้เวลาประมาณ2 อาทิตย์ผมให้ส่งคนมาดูก่อน จนกระทั่งพบว่ามีการขุดนี้จริงๆแล้วก็ น้ำจะลดลงจนเห็นเนี่ยเห็นแห้งไปแล้วนะครับน้ำแห้งก็ดีอย่างครับทำให้เราไปเจอหลักเขตของกรมอุทยาน2หลักซึ่งก็ทำให้เห็นว่าพื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่ของป่าไม้นะครับของอุทยาน
นะครับพื้นที่ตรงนี้ก็จะเป็นพื้นที่ชุ่มน้ำเป็นพื้นที่ป่าชายเลนตามกฎหมายนั่นแหละ แต่พอเอาน้ำออกไปแล้วเนี่ย อนาคตจะไปออกโฉนดหรือเปล่าที่เขาร้องเรียนมาเขาบอกจะไปให้นายทุนไปออกโฉนด
ผมถาม อันเนี้ยพี่ใช้งบส่วนตัวสร้างหมดเลย
ครับ
เป็นไทย
ครับ
โดยขอความร่วมมือไปอบตอบตจ้างเอกชนมา
ครับ
หรือพี่จ้าง
ผมจ้างเองครับ
ทำเพราะอะไร
ตั้งเสาไฟฟ้าครับ
ตั้งเสาไฟฟ้า
ครับ
ถ้าไม่ขุดมันจะตั้งไม่ได้
มันต่ำครับ ดูพื้นที่ที่มันลุ่มครับ
เคยเห็นหนังสือที่ มีคนทำมาอุทยาน ขอความอนุเคราะห์
ไม่เห็นครับ
เดือดร้อน
ไม่เห็นครับ
ไม่เห็นนะ
ครับผม
ไม่เห็นแล้ว คุณแทงหนังสือให้บุคคลดังกล่าวไปตรวจสอบ การขุด คลองระบายน้ำได้ไง
เนี่ยมันมีชาวบ้านเนี่ยเขาบอกเขาอ้างว่าเดือดร้อนต้องเอาน้ำลงทะเล หัวหน้ารู้ไหม
หนังสือใช่ไหมครับผอ
ใช่
หนังสือผมไม่เห็นครับ
ไม่เห็นนะ
แต่มันมีสมัยตอนที่ผมมา ช่วงกลางๆครับมันมีชาวบ้านที่เขาขอเปิดทางน้ำแต่ตรงนี้เราบอกว่าต้องไปติดต่อประสานกับทางทช.ซึ่งมันไม่อยู่ในอุทยาน ต้องไปประสานกับทช.
ตอนที่
แล้วตรงนู้นเราขุดทำไม
อันนี้ทำคันปลูกต้นไม้ครับปลูกต้นไม้ครับ คือปรับปรุงเพื่อให้ไม่ให้พอลมมาไม่ให้หลังคาพังครับ
พี่เอาจ้างไปกี่บาทเนี่ยหมดเนี่ย
อะไรฮะ
หมดนี่หมดเงินเท่าไหร่
ผมซื้อแค่น้ำมันครับไม่ได้มีค่าจ้างครับซื้อน้ำมันเฉยๆครับ
เหรอ เท่าไหร่พี่
3,000 กว่าบาทครับ
ถ้าเขาอ้างว่าเพื่อจะวางแนวสายไฟเนี่ย มันก็พูดได้ทุกคนมันถึงทางจนมันก็พูดไปเรื่อยเพราะว่าลักษณะการทำแบบนี้ คุณจะขุดหรือคุณจะปรับปรุงอะไรปั๊บเนี่ยคุณต้องเขียนโครงการก่อน เพราะว่าในพื้นที่ป่าอนุรักษ์เนี่ยไม่ใช่หัวหน้าอุทยานมีอำนาจดำเนินการใดๆได้ทั้งสิ้นพื้นที่แบบนี้มันสุ่มเสี่ยงต่อการจริงๆมันต้องทำ EHA ด้วยซ้ำ มันต้องทำประเมินผลกระทบสิ่งแวดล้อมเบื้องต้น แต่ถ้าจะใช้อำนาจของหัวหน้าอุทยานเลยที่ทำเนี่ยถ้าคุณระบายน้ำเสียลงทะเลอ่ะ อันนี้มันใช่ไหมล่ะเพราะสิ่งบำบัดมาจากนู่นเนี่ยมันเป็นที่กองน้ำของนากุ้งนาอะไรต่างๆที่มันเป็นน้ำเสีย แล้วก็ขุดผ่านเขตอุทยานเพื่อลงทะเลเนี่ย มันใช่หรือไม่อันนี้คำถามแบบง่ายๆก็ต้องตอบเราก็รู้ว่าแมคโครเป็นของใครมันมีพิรุธทั้งหมดพฤติการเนี่ยมันส่อสุ่มเสี่ยง แต่ที่เรารับฟังไม่ได้ก็คือว่าเขาบอกว่าเขาไม่รู้เลยว่ามีคำพิพากษาอะไรตรงไหนยังไงที่อะไรยังไงเนี่ยคุณเป็นหัวหน้าอุทยานคุณไม่รู้ได้ไง
ตรงนี้มันเข้าเองครับ
เขาผ่านหน่วยมานี่หน่วยไม่รู้ได้ไง
ไม่บางทีมันอาจจะเข้าตรงนู้นก็ได้แล้วมากลับตรงนี้ก็ได้ครับผอ
แล้วรอยแมคโครอยู่นี่ไงคุณเห็นแมคโครเข้ามาถูกไหม
เห็นไหม
เห็น
แต่ที่เขาขุดไม่เห็น
วันนั้นที่เอาแมคโครมาเนี่ยหัวหน้าเขารู้ไหมว่ามีการนำแมคโครนำไปขุดข้างใน คุณตอบ
แล้วหัวหน้าก็ต้องรู้นะครับ
เอาหัวหน้าก็ต้องรู้นะเริ่มต้นขุดตั้งแต่ตรงนู้นมาเรื่อย รถแมคโครลงเนี่ยลงทางไหน
ผมว่าทางนู้นก่อนนะครับ
ลงทางนู้นก่อน
ครับ
ไล่ไปเรื่อยๆแล้วก็ขุดไปจนถึงนู่น ถูกไหม
ครับ
ขุดรอบเดียวจบ
ครับ
ถูกไหม
ต่อเนื่องกันจากข้างใน ต่อเนื่องกัน
ต่อเนื่องจากข้างใน
ครับ
ต่อเนื่องกันจากข้างใน
เวลากี่วัน
คันเดียวกันนะว่ากันเถอะ
ใช้เวลากี่วันใช้เวลาประมาณ
คันเดียวกัน
คันเดียวกันแต่
กี่วัน
ไม่ผมไม่แน่ใจว่ากี่วัตต์นั่น
คันเดียวกัน
คันเดียวกัน
สีเหลืองบูมยาว เริ่มลงจากแต่ตรงนู้นขุดมาผ่านในเขตอุทยาน ผ่านมาอยู่นอก อยู่หลังที่ทำการอยู่บริการบ้านพัก แล้วก็ขุดไปนี่แล้วก็เลาะช่องนี้ไปจนถึงนู่น
ครับ
ถูกไหมคุณยืนยันตามนี้ ร้องไปเยอะมาก แต่ไม่ได้ร้องมาที่ผมคนที่รับเรื่องร้องเรียนคนแรกก็คือท่านเทวินอธิบายที่ท่านได้รับเรื่องร้องเรียนยังไงมา
เขาร้อง มาในผมในนาม ของชุดสกของกระทรวงทรัพย์ ผมมาดู2 รอบ ก็เป็นไปตามที่ร้องจริงๆ
ร้องไปเยอะมาก
หลังจากนั้นก็มาสืบว่ามันเป็นของใครมายังไง สอบถามไม่ได้ความว่าที่ตรงนี้มันเป็นของน่าจะเป็นของนักการเมืองท้องถิ่นมาขุดเพื่อจะ เอาน้ำออกไปลงทะเล เพราะเมื่อก่อนมันจะไม่มีทางน้ำออกก็น้ำมันก็จะตามธรรมชาติของมัน มันก็จะซึมลงทะเลไปตามปกติ นะครับพื้นที่ตรงนี้ก็จะเป็นพื้นที่ชุ่มน้ำเป็นพื้นที่ป่าชายเลนตามกฎหมายนั่นแหละ แต่พอเอาน้ำออกไปแล้วเนี่ย อนาคตจะไปออกโฉนดหรือเปล่า ที่เขาร้องเรียนมาเขาบอกจะไปให้นายทุนไปออกโฉนด นะ โดยหัวหน้าหรือเปล่ารู้เรื่องหรือเปล่าไม่อันนี้ก็ต้องว่ากันนะ ที่เขาร้องเรียนว่าก็ประมาณนี้คือมาดูแล้วก็มันเป็นเรื่องจริงอ่ะ
ชุดเฉพาะกิจชกทส.เข้าตรวจสอบพบว่าพื้นที่เสียหายกว่า 140 ไร่ ซึ่งทับซ้อนอยู่ในเขตอุทยานแห่งชาติ และพื้นที่ตามมติครม.ปี 2530 ที่กำหนดให้เป็นพื้นที่ป่าชายเลน ห้ามเปลี่ยนแปลงสภาพโดยเด็ดขาด การขุดครั้งนี้จึงถูกตั้งข้อสังเกตว่าแท้จริงแล้วเจ้าหน้าที่รัฐมีการเอื้อประโยชน์หรือไม่ และอาจเป็นการปูทางเพื่อออกเอกสารสิทธิ์ให้กับบุคคลภายนอกในพื้นที่ที่ควรเป็นสมบัติของชาติ
ปัจจุบันพื้นที่ตรงนี้ได้ประกาศเป็นมติครม.เมื่อปี 2530 ให้เป็นพื้นที่ป่าชายเลน เป็นการจำแนกการใช้ประโยชน์ที่ดิน ว่าที่ดินบริเวณนี้เนี่ยเป็นพื้นที่ป่าชายเลน เพราะฉะนั้นเราจะยึดถือว่าเป็นป่าชายเลนตามมติครม.เมื่อปี 2530 ซึ่งในมติครม.เนี่ยระบุไว้ว่าจะไม่ให้มีการใช้ประโยชน์ใดๆ เพราะฉะนั้นในเรื่องของการที่จะมีการใช้ประโยชน์ใดๆ ถ้า มีเอกสารสิทธิ์อยู่แล้ว ดูว่าตรงเนี้ยได้เอกสารสิทธิ์มาก่อนปี 30 หรือไม่ สมมติว่าได้หลัง มีที่มาจาก อะไรที่มีสิทธิ์ในการครอบครอง หรือใช้ประโยชน์ในที่ดินอย่างไร ซึ่งต้องขออนุญาตกราบเรียนนะว่าปัจจุบันเนี่ย ในการพิสูจน์เรื่องเหล่านี้เนี่ยเราใช้ภาพถ่ายทางอากาศ เรา ก็เชื่อในคำบอกเล่าในระดับหนึ่ง แต่สิ่งสำคัญที่เราใช้ประกอบในเรื่องของการตัดสินใจว่า ใครมาก่อนมาหลัง พื้นที่ตรงนี้จะเป็นพื้นที่ที่ควรสงวนห่วงห้ามไว้ตามมติครม.หรือไม่เนี่ย เราดูจากภาพถ่ายทางอากาศครับ ณ วันนี้ไม่ว่าจะมีการแจ้งความ ว่าจะเป็นไปตามพรบอุทยานแห่งชาติหรือไม่อย่างไร ส่วนหนึ่งก็คือทางกรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งเนี่ยจะมีการแจ้งข้อกล่าวหาในข้อหาที่เป็นการลักษณะของการบุกรุกนะครับ บุกรุกเพื่อที่จะเปิดทางน้ำขุดร่องน้ำ แต่ อย่างที่เรียนครับว่าเราก็ทำได้แต่ การแจ้งข้อกล่าวหาตามมาตรา 54 ตามพรบ ป่าไม้ 2484 นะครับ แต่ว่าอยู่ในพื้นที่ป่าชายเลนตามมติครม.
ที่ปรึกษาท่านมาแล้วก็ผู้เชี่ยวชาญด้านสิ่งแวดล้อมด้านพื้นที่ชุ่มน้ำโดยตรงเนี่ยมาสองท่าน ท่านเคยมาสำรวจที่นี่อยู่แล้ว ทั้งเอกสารทั้งด้านวิชาการเนี่ยก็น่าจะประกอบเกี่ยวกับสำนวนที่จะชี้ชัดพื้นที่เด็ดตรงนี้เป็นอะไรเป็นอย่างไรมาก่อนเป็นยังไงอะไรเงี้ยสุดท้ายเนี่ย มันหนีภาพถ่ายดาวเทียมไม่ได้
ทางด้านหลังเรานี้จะเป็นเขาที่เป็นเขาหินปูน พันไม้ที่ขึ้นอยู่ก็จะมีการปรับตัวเป็นอีกแบบหนึ่งนะครับ กลุ่มพันไม้ก็จะเป็นป่าดิบแล้งหรือเป็นป่าผสมผลัดใบ สภาพตรงนี้ที่เราเห็นนะครับ มันจะเป็นน้ำทะเล ปัจจัยต่างๆที่เกี่ยวกับอิทธิพลของน้ำทะเลก็จะมีเรื่องของความเค็ม ไอเค็ม น้ำเค็ม แล้วก็ลมทะเลลมบกนะครับ ต่อมาก็จะเป็นเรื่องของน้ำขึ้นน้ำลงที่เราเห็นทางด้านหลังที่เป็นพื้นที่กรณีนะครับ หลังจากที่มีการเปลี่ยนแปลงสภาพปัจจัยต่างๆเปลี่ยนไปจะทำให้หนึ่งเลยนะครับ ดินตรงนั้นแห้งแตกระแหง แล้วก็สองในส่วนของสัตว์ทะเล สัตว์ที่อยู่ในหน้าดินนั้นก็จะตายไปส่งผลกระทบต่อนกที่อยู่ในตรงนี้ แล้วก็การฟื้นฟูสภาพป่าที่เป็นป่าชายเลน หลังจากที่มีการทำให้พื้นที่ตรงนั้นแห้งไปค่อนข้างที่จะยากที่จะกลับมาฟื้นฟูได้ใหม่อีกครั้งหนึ่ง อันนี้ถือว่าเป็นผลกระทบที่ค่อนข้างรุนแรงที่ส่งผลเสียต่อระบบนิเวศ ซึ่งในส่วนของป่าชายเลนเองเป็นแหล่งที่อนุบาลลูกน้ำพืชหรือสัตว์ที่อยู่ในน้ำนะครับ ก็จะอาศัยอยู่ในพื้นที่ตรงนี้ก่อนที่จะว่ายกลับเข้าไปสู่ทะเลหรือลงเข้าไปสู่ในคลอง
ในกฎหมายอุทยานแห่งชาติถึงจะอยู่นอกแต่ถ้าคุณทำก่อผลกระทบเข้าไปข้างในถือว่าไม่ได้เหมือนกันอย่างเช่นลำน้ำผ่านมาแล้วเราไปสร้างเขื่อนกั้น ไม่ให้น้ำเข้าไปในอุทยาน ไม่ได้เพราะฉะนั้นอันนี้ ระบายออกจากพื้นที่อุทยาน ไม่ได้ ถึงคุณจะอยู่ข้างนอกก็ไม่ได้โดยกฎหมายเพราะทำให้อุทยานเสียสภาพ แล้วทีนี้พื้นที่ชุ่มน้ำอีกใช่ไหม ถ้าคุณระบายน้ำออก ไม่ว่าคุณอยู่ในหรืออยู่นอก ก็มีปัญหาเหมือนกันเพราะว่าระบบเวชชุ่มน้ำเสียหมดเลย ปลาเปลือนกเนื้อมันอยู่ไม่ได้
พื้นที่บริเวณหาดสามพระยาในเขตอุทยานแห่งชาติเขาสามร้อยยอด เป็นพื้นที่ชุ่มน้ำซึ่งมีบทบาทสำคัญในการรักษาระบบนิเวศชายฝั่งป่าชายเลน ซึ่งมีมติครม.ปี 2530 กำหนดให้เป็นพื้นที่ป่าชายเลน และหวงห้ามการใช้ประโยชน์โดยไม่ได้รับอนุญาตและการขุดระบายน้ำจนทำให้พื้นที่แห้งและระบบนิเวศเสียหาย อาจเข้าข่ายการกระทำผิดตามกฎหมายว่าโดยอุทยานแห่งชาติ ป่าสงวนแห่งชาติ และกฎหมายทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่ง
ไม่เป็นไรหรอกครับ คือพี่น้องประชาชนอาจจะเข้าใจผิดหรือเข้าใจไม่ถูกอะไรกันเนี่ยก็ไม่เป็นไร ให้เข้ามาหาเราให้ความเป็นธรรมอยู่แล้วครับท่านรัฐมนตรีผมก็สั่งมาว่าให้ความเป็นธรรมทั้งพี่น้องประชาชนแล้วก็ทางเราที่ ทำอยู่เนี่ยครับ เจ้าที่ของเราเนี่ยถ้าหากว่าพบมีการกระทำความผิดอะไรก็แล้วแต่ ให้ดำเนินคดี ให้ดำเนินการทางวินัย ตามความผิดไปทุกเรื่องครับ ท่านฝากมาบอกว่า พื้นที่เนี่ยเป็นพื้นที่อนุรักษ์เป็นพื้นที่ระบบนิเวศที่สมบูรณ์จะมาให้คนที่ไม่กี่คนด้วยความเห็นตัวเอาที่ไปเนี่ย ในขณะเดียวกันเนี่ยท่านดูแลกระทรวงนี้ท่านถามว่ากล้ามาเอาของพวกนี้จากกระทรวงนี้ไปเหรอ
ตอนนี้ชุดเฉพาะกิจได้รวบรวมหลักฐาน พร้อมทั้งสั่งให้สร้างฝายกั้นชะลอน้ำในร่องที่ถูกขุด เพื่อฟื้นฟูระบบน้ำ และมีการเตรียมดำเนินคดีผู้บุกรุก รวมทั้งตรวจสอบเอกสารสิทธิ์ย้อนหลัง และทบทวนแนวเขตอุทยาน ตามแผนที่และพิกัดใหม่ และยังอยู่ในขั้นตอนสอบสวนว่าเจ้าหน้าที่ของอุทยาน หรือหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง มีส่วนสนับสนุน เอื้อประโยชน์ให้กับกลุ่มเอกชนหรือไม่เหตุการณ์นี้จึงถือเป็นจุดเริ่มต้นของการใช้มาตรการการตรวจสอบอย่างเข้มข้นจากภาครัฐ เพื่อทวงคืนและปกป้องพื้นที่อนุรักษ์สำคัญแห่งหนึ่ง หลังจากการตรวจสอบเพียงไม่กี่วัน กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช มีคำสั่งย้ายด่วน หัวหน้าอุทยานแห่งชาติเขา300ยอด ออกจากพื้นที่เพื่อเปิดทางให้การสอบสวนเดินหน้าอย่างโปร่งใส นี่คือจุดเริ่มต้นของการทวงคืนพื้นที่ชุ่มน้ำ และเป็นบทพิสูจน์ว่าการรักษาทรัพยากรของชาติต้องเริ่มจากความซื่อสัตย์ของคนทำงานในพื้นที่ พื้นที่ป่าชายเลนหนึ่งผืนอาจไม่ใหญ่ในแผนที่แต่สำหรับธรรมชาติมันคือหัวใจของชีวิตทั้งหมด